สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเกม Model Builder นะครับ เป็นเกมฟรีที่กำลังแจกใน Epic อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งมันคือเกมที่ให้เราประกอบโมเดลนั่นเอง โอเค กลับมาอีกครั้งนะ <laughs> แกะกล่องไปแล้ว <laughs> เป็น tutorial นะครับ มันก็ให้เราประกอบนั่นแหละ นี่นะ เอาให้เปิด เราก็ตามเขาเลย เขาให้ทำอะไรเราก็ทำไป จริงๆผม tutorial ไปประมาณสองตัวแล้ว แต่ผมลืมกดอัดไว้ ผมก็เลยต้องมา tutorial อีกรอบ เดี๋ยวผมรีบไปเลยแล้วกันนะ อันนี้มันก็ง่ายๆครับ เหมือนชีวิตจริงเรา ปกติเราจะตัดออกมาขอบๆข้างนอกหน่อยนะ แล้วเราค่อยเอาอัดในปาด แต่เกมนี้เขาใช้อัดอัดในเลยครับ ระวังเข้าเนื้อนะครับ ผมเคยเข้าเนื้อแล้วเกือบเย็บนะ โอเคไอ้วันนี้ผม รีบไปเลยนะ ชิ้นแรกมันยังไม่ให้ทำสีเกมเนี่ย แต่ว่าถ้าทำสีน่าจะสวยมาก แต่มันเป็นชิ้นเล็กมากเลยฮะ จับไปจับ หยิบมาก่อน ชิ้นที่หนึ่งไม่ต้องสอนแล้ว อันนี้รู้แล้วนี่นะเขาจะแบบว่าให้คลิกซ้ายแล้วมากึบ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  คือเขาจะให้เอาเรา base เป็น A ชิ้นชิ้นชิ้นนอกเนี่ยชิ้น A เนี่ย แต่ว่าผมหยิบชิ้นนี้เป็น base แล้วไง ไม่เป็นไรนะ บางชิ้นก็เป็นกีตาร์อะไรครับเนี่ย ก็ประกอบกับเขาเลยเหมือนกัน นี่เขาทากาวเลยนะ ผมไม่รู้ว่าปกติสายประกอบเรือรบประกอบเครื่องบินนี่เขาทากาวหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นกันพลาของผมนี่ก็คือแค่ แค่แบบกึบเข้าไปแล้วก็ อ่าอะไรต่อวะ กึบเข้าไปแล้วก็เอากระดาษทรายฝนฝนนิดหน่อยนะ ให้มันแบบเก็บขอบอะไรเงี้ย เก็บขอบเสียงเสียงลง โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะ มันจะมีขีดตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปหน้าต่อไป อันที่สองนะเอาเดี๋ยวนี้ใส่ กึบเข้าไปนะ นี่เป็นไง มาแล้ว เริ่มเป็นเครื่องบินรบแล้ว ปีกสองส่วนที่ตัดมาเมื่อกี้นะประกอบเข้าไป ตามด้วยหางเสือนะ หนึ่งชิ้น ก็อีกอันหนึ่งน่าจะต้องตัดออกมานะ อีกอันหนึ่งเป็น อ่า เอ เก้า ตัด เอ แปด ไปด้วยเลยกัน อุ๊ยเฮียวีตัดเหมือนจะโดนเข้าเนื้อนะ เจ็ด เอ หก โอเค แล้วก็ แปด เอ แปด ไหนอะถูกจริงไหมเนี่ย A อะไรนะ อ๋อ เอ เก้า โทษ เอา R B เอา R เก้า เข้าไป ทำด้วยส่วนนี้นะ ปึ๊บ อันนี้เป็น เอ แปด แล้วนี่ รับลมหน้านะ ติดล้อ เฮ้ย ไม่ติดล้อเลยวะ ติดได้เลยนะ เฮ้ย ทำไมไอ้ตรงนี้มันต้องมีท้องๆอย่างนี้วะ มันแบบไว้ทำอะไรวะ ยิงเหรอ จรวดอะไรเงี้ย โอเค อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยฮะ สวยงามมาลำแท้และตะลึง ฮิราคาวะเหรอ ซูเปอร์มารีน สไปสปิดไฟอ๋อ น่าจะเป็นเครื่องบินแบบเครื่องบินรบเร็วอะไรเงี้ย เครื่องบินบนเรือนะ เรือรบเพเชลกันเลยฮะ ว้าว มันลำเล็กกว่าที่ผมคิดไว้นะฮะ อีกกล่องหนึ่งไว้ในนี้ เป็น บี แอนด์ ดี <laughs> เป็นดอฟนะ ดอฟเมลกิลิก สายซับ สายพระ อันนี้เขาจะสอนเราทาสี ไปที่ตัวทาสีกัน ต้องหมุนๆซูมๆไปนะ ส่วนสีตรงนี้เราก็กดเลือกได้ มันจะบอกว่าให้ทาตรงไหน คือเราสามารถเลือกสีเองได้ครับ แต่มันแบบมันดูยากเว้ย เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าโชว์สีเนี่ย อันนี้ผมรีบๆเลยแล้วกัน เพราะว่าชิ้นนี้ผมทำไปแล้ว แต่ชิ้นหน้ายังไม่เคยทำ นี่เป็นให้ใช้ airbrush นะ คลิกเพื่อระบาย โอ้ยเหี้ยหายเริ่มมาเยอะวะ ก็น่าเกลียดหนึ่งนะ โอเค ต่อไปเป็นส่วนของเล็บมัน มันบอกว่าเสร็จแล้วแหละ แต่ผมขออีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไปก็แค่เอามาประกอบกันนะ ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้ว ก็กด Finish Project ได้เลยนะ แล้วก็ไปวาง แค่นี้ฮะ สองชิ้น Perfect Perfect Leave ด ตัวใหญ่กว่าเครื่องบินเยอะเลยวะ Use computer นะคือต่อไป นี่ผมถึงตรงนี้แหละ Use computer ฮะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง Step Use decal for improve the model quality <laughs> ให้ติดดีคอนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโมเดลความสวยงามนั่นเอง มาดูกัน ว่าเป็นกล่องอะไรวู้กล่องอะไรครับเนี่ย เป็นรถเหรอ เป็นแบบอโพคาลิปเหรอ แมดแม็กปะเนี่ย เหมือนอยู่นะ สวยมากเลย แต่สีมันยังไม่เงาไม่เคลือบอะไรนะ มาฮะ เราเริ่มที่ทำสีใช่ไหม ชิ้นแรกนะเขาจะให้เราเป็น ชิ้นนี้ มา โอ้ มาเป็นแบบสีใสเลยเว้ย เลยเว้ย คืออะไรวะ อันนี้มี safety mode นะฮะ แบบว่ากดค้างแล้วเปลี่ยนสี ไปเป็นส่วนของเบาะ สวย อ่า ส่วนของโครเมียมตรงนี้ อ่า รอด แล้วก็อีกฝั่ง โอ้ แค่นี้ก็เงางามแล้วอะ ว้าว ประกอบเข้าด้วยกัน กับ เออ เรียบร้อย ปึ๊บ แล้วต่อไปน่าจะประกอบแล้วก็ยังเว้ย อันนี้ให้ใส่สีในโครงอ่ะ อ๋อไม่สีตรงล้อยางว่ะ สีโครงทำไปแล้ว อ่า งับ อู้ ได้เวลาทำส่วนนู้นแล้ว สีแดงแรงสามเท่ากันเลย สีตรงโค้งไปก่อน สีโค้ง หน้า ก็ นี้ใช่ไหม โอ้ อันนี้มันให้ละเอียดมากเลย จ้ะ อันนี้ไม่ได้ทาตรงพวกเหล็กแหลม ฝั่งนี้ด้วยไหม ไม่ต้อง อ่า เอาครบแล้ว โอเค โอเค แล้วไอ้ฝั่งนี้สีอะไรวะ อันนี้ไฟท้ายละ โอเค เออต้องอย่างนี้ดีวะ อ๋อนี่ไงข้างๆนี้เขาให้ลงสีนี้เว้ยมัน ถูกข้างไหม กลมๆอีกกลมๆอ่ะ เอ๋โอ้ ลงอย่างสวยอ่ะอยากให้ของจริงผมลงได้อย่างนี้บ้างวะ โอเค มีกระจังหน้าสีเงิน เกิน เรียบร้อยฮะชิ้นนี้ต่อไปนะ จะติดดีคอแล้วได้ติดดีคอแล้ว อ่าดีคอ อย่างแรกนะเราจะเอามา โอชิด อืม อืม อืมโอเคโคตรลุ้น อ๋อมันอ๋อมันหมุนตามเราตรงนี้นี่หว่า ที่ไม่ให้ติดฝั่งไหนเนี่ย เอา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 กลับมาหน่อย เมื่อกี้สิบสี่ใช่ไหมเอาสักสิบเอ็ดแล้วกันสิบเอ็ด เอาเอาสักสิบเอาสักสิบ อ่ะ ผมไม่ได้ อ่าโอเคโอเคได้ละ เดอะฮักกี้โดดู หมับเขาให้โอเค แล้วก็มารวมกันสองชิ้น หมับเขาให้ ชิ้นเป็นชิ้น ดี สองห้า กับ เอ่อ ดี สองหก กับ สองห้า เออ ตามด้วยเอาเครื่องมาใส่ อืม ไม่ทำทรงทำสีเลยแหละเครื่องกับ ไอ ดี สองห้าสองหกเนี่ย กำลังถามเลย <laughs> ถูกแล้ว ไปโทษ โอ้แต่มึงคนจริงมากเลยนะมึงแบบว่า อะไรนะเอาเอาแปะก่อนเอามาติดก่อนแล้วค่อยทำสีเนี่ยสุดยอดว่ะ นับถือ โอ้โหเก่งจัดอะทำ <laughs> ไม่เป็นไร ในเมื่อไหนเราทำเราก็จะทำ มันเป็น tutorial อยู่นะผมว่า นี้ ชิ้นหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือ บี สิบ ละ บี สิบ โอเค ประกอบเข้าไปเลย ใหม่เข้าไป ทำไมมันทำประตูสีนี้วะ ผมว่ามันแปลกๆ ผมอยากทำประตูเป็นสีแดงคู่ให้เหมือนรถไปเลยอะ แล้วก็ประกอบพวกส่วนต่างๆแล้ว แล้วก็น่าจะลงสีอีกทีนึง เวลาเหยาะ เหยาะก่อน เหยาะ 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 แล้วก็ เออ อุ้ยเหี้ยเกือบ เกือบเหยาะผิด เหยาะให้หมด โอเค ตัวถังนะ ใส่สีน้ำเงิน จะติดดีคอ จริงๆแล้วผมว่าไอ้พวกดีคอเนี่ยมันแล้วแต่เราเว้ย ว่าเราอยากได้สวยประมาณไหน นี่ อันนี้มันต้องติด อ๋อ สามเหลี่ยมเถิบขึ้นมานิดนึงนะ ถ้าในรูปก็จะฝั่งนี้ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน ผมติดไปเลย ออก ต่อไปเป็นส่วนของ ล้อรถนะฮะ เราจะทาสี ล้อเสริมมาเด็ก อันนี้สีโคม สีโคมเมี่ยว โคมเมี่ยว โอเค เนี่ยจริงๆมันเลือกสีเองได้ไปดูดิสีมันมีเยอะมากเลย แต่ว่าอันนี้ผมทำตามมันไปก่อน ทำตามที่เกมต้องการไปก่อนนะ แดงไป นี่ก็ โอ้ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งนะ ต่อไปประกอบแล้ว ดึงรถมาก่อน ใส่อันนี้ไปข้างหลัง เอาไว้บดนะ ไว้บด <laughs> ตามด้วยถังน้ำมันแบบใส่เพิ่ม แล้วก็ตามด้วยล้อสำรอง ฟินิชแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว ว้าว เหมือนเป๊ะ อย่างกับทำเอง สุดยอด มาแล้ว พะแนม โคตรสวย โคตรสุด Open your computer and collect your โอเคไป ไปเปิดคอมพิวเตอร์กัน Collect your reward อันนี้ผมได้ที่หนึ่งใช่ไหม นี่อะไรอะ Make sure dry brushing technique Open Shop App เฮ้ย มี Shop App แล้วซื้อของ นี่ซื้ออุปกรณ์นะ โอ้อันนี้พู่กันต้องซื้อ สิบห้า เหรียญ Good Paint Selection Shade the เอ เค หนึ่งหนึ่งสาม อ๋อ นี่เหรอ ซื้อสีเหรอ นี่สีช็อกโกแลต อ่าไปได้แล้วทำอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วกันฮะ เดี๋ยวจะพักแล้วถ้างั้น มีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะ โอ้ Tanker มาฮะเวลาประกอบรถถัง มีความยากระดับหนึ่งใช่ไหม อืม น่าจะมาเต็มเหมือนกันนะเอาจริง ว่าแต่มันมาเป็น part ๆแล้วนี่ แค่มาประกอบอย่างเดียว นี่ เอ้ามันมาง่ายจังวะ เสร็จแล้วนี่ อ๋อ ได้เวลาทาสีแล้วมั้ง นี่เรามีแปรงเป็นพู่กันแล้วนะกัน โอ้ชิตแมน เชี่ย มาตรงไหนนะอาจารย์ ข้างหลังเหรอ ตรงพวกช่องระบายเนี่ย โอ้ เหมือนจะต้องกดค้างนะ อย่างเนียน อย่างเนียนฮะ บอกเลย ตามด้วยดีคอนะ เดี๋ยวผมดีคอตรงนี้ก่อนแล้วกัน ข้างไหนผมไม่สนนะ ผมติดไปเลย นี่เป็นดีคอส่วนหน้าใช่ไหม จะเอาให้มันตรง เก้าสิบองศา เอ้ยอันนี้เป็นใบโพ นี่ส่วนไหนนะมาดูหน่อย ก็หน้าสุดเหมือนกัน ตรงข้างๆ ตรงที่ฉลับออกมา โอเค ได้อยู่ นี่ดีคออีกล่ะ ขอเยี่ยมกันนะ นี่ส่วนหลัง หมุนกลับมาหน่อยเพื่อน หมุนกลับมาดิ หมุนยากนะ ผมยังหมุนยากอยู่ ตอนนี้ ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วนะ ชีวิตจริงมันซูมไม่ได้ขนาดนี้นะ โอเคอันนี้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ อืมเรียบร้อยแต่ผมว่าผมติดสูงไปวะช่างมัน เสร็จละ นี่มันแกะมาแล้วสีมันทำมาเลยอ่ะมันโอเคอ่ะ The Finish Project โอเค อ๋อ อาร์ สามห้าแทงว่ะ ไม่มีงานให้ทำแล้วเหรอพี่ Check your email ยังไง quest ใหม่ quest ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าต่อไปมันคืออะไร Nice to meet you นี่ Oriental Dragon เหรอ โอ้ นี่คือเหมือนมีคนส่งมาให้เราประกอบใช่ไหม ขอดูแล้วกันขอดู แล้วเดี๋ยวตัด part ตรงนี้แหละ เป็นไง ว้าว โอเค part หน้าค่อยว่ากันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวน drop ปุ่มไลค์ทิ้งไว้หน่อยนะครับ ถ้าชอบมากๆอยากติดตามก็กด subscribe ช่องไว้ให้หน่อยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมมาประกอบต่อ <laughs> นี่น่าจะต้องทำสียับยับว่ะ เราต้อง paint ส่วนนู้นส่วนนี้กันนะ เดี๋ยวลองเปิดดูหน่อย ลองจัดสีนะ โอ้โอ้ <laughs> เจอกัน เจอกัน